แกะตังค์ด้วย
มัดจำไว้ก่อนเอาตังค์เก็บ ก่อนจะหันหลัง
แกะตังค์เหรอ
สั่งลาเสียได้หนักหนา นวลน้อง พี่จะทำตาม
แหม
ความถูกต้อง แต่ตาทั้งสอง หวานซึ้ง โบกมือบายบาย ขอได้บ้าง ลาปุ๊บจูบนางนิดหนึ่ง
แม่ บาหยันก็คอยขัดสองตลอดครับ
โอ๊ ย กูอยากเป็นคนโดนจูบ
เป็นช่วงเวลาเดียวกันที่
เดี๋ยวเถอะ
สดายุก็พาเจ้ายาวนะครับกลับมาบ้านอุรุยา
คนเยอะแยะมาจูบต่อหน้าต่อตา
เฮ้ยมันจะสวยหรือเปล่าอีกคนพี่อ่ะ
นี่เพิ่งจะไปเมื่อกี้นะ
ไปแป๊บๆมีเพื่อนมาแล้ว
ไปไม่พี่ก็ไปตั้งนานแล้วไงแต่ทีเนี้ยด้วยความคิดถึงเจ้าประจวบเจอเพื่อนพอดีแล้วก็เลยพามาให้เจ้ารู้จัก
อ๋อ
เดี๋ยวพี่เรียกก่อนนะ
จ้า
เจ้า
ไอ้
เข้ามาเลย
หานี่แม่แล้วก็ไม่เอากูเข้าตั้งแต่แรกให้กูแบบ มันจะสวยแน่หรือเปล่าไอ้คน
นี่อุริยา
นี่ใครเนี่ย
แฝดน้อง คนรักกู
เนี่ยน้องเนี่ย
เออ
แฝดกันน่ะ
เอ้าก็ฝาแฝดเพื่อน
ไอ้คนพี่อ่ะ
คนพี่ก็อยู่ข้างหลังไง
อันนั้นนั่นอายนั่งหลบอยู่หลังตู้เย็นเชียว
ไม่มีตู้เย็นค่ะตรงนี้ตัวหนูล้วนๆเลยค่ะ
ไม่ใช่ตู้เย็น
นั่นหลังตู้เย็น
ตัวเขา
ฮะ
ตัวเขา
โอ้โหมาเย่แล้วอีเวนต์นั่นแดกแฝดน้องแฝดพี่เข้าไปแล้ว
เป็นแฝดไง
ฝาแฝด
จ้า
จริงป่ะเนี่ย
เออ
จ้า
โอ้โห
ผู้ชายอีกแล้ว ผู้ชาย
โอ้ ผมมาเจอคุณในวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดี
ทำไมคะ
ในวาระนี้
ทำไมคะ
ผมก็ขอกราบลาอุปสมบทเลยนะครับ
ไปไหน
อีเหี้ยบวชดีกว่า
ไปไหนคะ
โอ้ผู้หญิงอย่างมึงถ้ามีเยอะๆอย่างนี้กลัวพระเต็มวัดแน่
ทำไม
จิบหายอย่าอยู่เลยบวชที่
เฮ้ยอย่าไปบูลลี่เขาอย่างนี้แหละ
อย่าบูลลี่นี่ค่ะนี่บายันนะคะบายัน
คุยอย่างนี้แหละเขาเรียกว่าสเปคผู้ชายบางคน
โอ้โหบาหยันเป็นไง
บายันค่ะ
โอ้โห นมกองพุงเลยดุน
ไม่มีเอวเลย
เออใช่
พะลุงก็หน้าท้องเลย
กระแดกไม่ดูกำลัง
เอ๊ะ
แล้ว
จะว่าไป ดาบก็เอาไปแล้วแล้วพี่จะกลับมาอีกทำไม
เออ
เฮ้ย
ดาบเลย
พูดถึงดาบ
ดาบไปไว้ไหนดาบไปไว้ไหน
พี่ลืมดาบเลยยังอยู่หรือเปล่า
อะไรของพี่ก็เมื่อกี้ฉันให้พี่ไปแล้วก่อนไปอ่ะพี่ก็กอดก็หอมฉันแล้วนะ
เอาไปแล้วไป
ออกแก้ไหม
แม่ แค้นใจครับอุรุยาบอกหอมแก้มด้วย
ไป เกี่ยวแฝด
รักสุดหวงแหนไฟแข็งให้มันหอมโมโหจะลม ออกห
โมโหจริง
ู
โอ้ตัวสั่นเลย
นี่ใครช่างกล้า จูบสุดที่ตาแฟนกูลวนลามยามลู ทะลึง
ต่อไปจะไม่ให้ใครหอมแล้ว
เมื่อใช้เล่ห์เหลี่ยม ก็เตรียมอะไร มีกูต้องไม่มีมึง
ไอ้เฮ้ยเดี๋ยวรอเดี๋ยวมา
ไปแล้ว เดี๋ยวกลับ
รับ